ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูง บริเวณข้างวัดปางล้อ เพื่อความปลอดภัยของพนักงาน จึงมีความจำเป็นต้องดับกระแสไฟฟ้าเพื่อปฏิบัติงาน ฉะนั้นผู้ใช้ไฟฟ้าบริเวณต่อไปนี้ จะไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เป็นการชั่วคราว วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2556 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาบ้านปางล้อนิคม บ้านปางล้อซอย 4 บ้านชานเมือง บ้านใหม่ บ้านพะโคโล จัดสรรหัวสนามบิน ถนนอ้อมหัวสนามบิน ร้านอาหารครัวระเบียง แยกวัดกิ่วขมิ้น ถึง 3 แยกบ้านพักการเคหะ สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค สำนักงานป่าไม้จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ศูนย์บำบัดยาเสพติดจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ 1 บ้านพักตำรวจ บ้านพักปกครอง จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน และขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์ 053 695 027